อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ตำรวจครับโอ้นะครับ แน่มาแล้ว เปิดสีตรงนี้ โอ้มีเสียงหวอด้วยนะครับ ชนมือแล้วก็จะถอยชนมือแล้วก็จะถอย ไปเรื่อยๆตัวนี้ก็คือเจ้าลิง โอ้เท่มากเลยครับสำหรับเจ้ารถตำรวจ ตัวนี้ก็คาบปูนะครับ นี่แบคิโอซอรัสเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆแต่เป็นสีส้มตัวนี้จะเดินช้าๆ ตัวนี้ก็คร่าวัวนะครับเป็นเจ้าวัวเฮ้ย วัวน่ารักนะ ดูไดโนเสาร์ตัวถัดไปเป็นเจ้าตัวสีชมพูนะครับ สายพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะครับ มีไฟที่หลังด้วย มีไฟที่หัวที่หลัง ตัวนี้นะครับ horse ม้า ต่อไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คิงคองเหมือนกัน นี่ก็ฟล็อก โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย